สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมขอพาเพื่อนๆ เดินทาง จากจังหวัดสกลนคร เพื่อไปจังหวัดนครพนมนะครับ ระยะทาง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ถึงนครพนม ก็จะผ่านอำเภอกุสุมาลย์ด้วยนะครับ อีก สามสิบห้า กิโลเมตร ก็จะถึงอำเภอ กุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะครับ ทางหลวงเส้นนี้นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ เริ่มเดินทางจากบริเวณ กรมทหารราบที่สามนะครับ บริเวณหน้าสนามบิน สกลนครนะครับ ท่าอากาศยานสกลนคร ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสอง นะครับ ก็จะผ่าน สนามบินสองสนามนะครับ เริ่มจากสนามบินสกลนคร ด้านขวามือนะครับ และก็จะไปผ่าน สนามบิน ของจังหวัด นครพนมอีกนะครับ ไปผ่าน สนามบินนครพนม หรือว่าท่าอากาศยานนครพนมนะครับ สำหรับท่าอากาศยานนครพนม หรือว่าสนามบินนครพนมนะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณ ก่อนจะถึงตัวจังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนจะถึง ตัวเมืองนครพนมห่างกันอยู่ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ก็จะผ่านสนามบินนครพนมก่อนนะครับ ก่อนเข้าเมือง สิบสอง กิโลเมตรนะครับ สำหรับทางหลวงเส้นนี้นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสอง นะครับ จากสกลนครไป ถึงนครพนม แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ถ้าหันหลังกลับไปไปจังหวัดอุดรธานีก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับ สำหรับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสอง ก็เป็นทางหลวงสายอุดรธานี สกลนคร นครพนมนะครับ เชื่อมต่อกัน สาม จังหวัด และก็เป็นทางหลวง สายเอเชียด้วยนะครับ ทางหลวงเอเชีย เป็นทางหลวงเอเชียสาย สิบห้า นะครับ หรือว่า เอ เอช สิบห้า สำหรับทางหลวงเอเชียสาย สิบห้า นะครับ เอ เอช สิบห้า นะครับ เป็นถนนในโครงข่ายทางหลวงสายเอเชีย มีระยะทางตลอดทั้งสาย ห้าร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนะครับ หรือว่า สามร้อยห้าสิบสอง ไมล์ เส้นทางก็เริ่มต้นที่ เมืองวินประเทศเวียดนาม ผ่านประเทศสปป.ลาวนะครับ และก็มาสิ้นสุดที่ จังหวัดอุดรธานีของประเทศไทยนะครับ ก็คือสามารถเดินทางจากเมืองวินของ เวียดนามนะครับ และก็มา ที่ลาวนะครับสปป.ลาวนะครับ มาข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวสาม ที่ นครพนมนะครับ แขวงคำม่วนมา จังหวัดนครพนมนะครับก็มาตาม ทางหลวงเส้นนี้นะครับมาถึงจังหวัดสกลนคร และก็ไปถึงจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับ ทางหลวงสายเอเชียนะครับ ส่วนพี่น้องจากสปป.ลาวนะครับมาจาก เมืองคำม่วนนะครับแขวงคำม่วนเมืองท่าแขกนะครับก็เดินทางมา ผ่านเส้นนี้นะครับมา ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับโดยข้ามสะพาน ไทยลาวแห่งที่สามสาย จากคำม่วน ถึงนครพนมนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ติดต่อคมนาคมกันนะครับระหว่าง ประเทศไทยกับสปป.ลาวนะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับทางหลวงเส้นนี้ก็เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสอง สายอุดรธานี สกลนครนครพนมนะครับ ก็เริ่มออกจากเมืองอุดรธานีผ่านอำเภอหนองหานนะครับ ผ่านมา อำเภอสว่างแดนดิน และก็ผ่าน อำเภอพังโคน ผ่านอำเภอพันนานิคม และก็เข้าเขตอำเภอเมืองสกลนครนะครับ หลังจาก ผ่านมาบริเวณอำเภอเมืองสกลนครนะครับ ในตัวจังหวัดสกลนครนะครับผ่าน สนามบินมานะครับก็จะออกมาที่ บริเวณเทศบาลตำบลท่าแร่นะครับด้านหน้านะครับเทศบาลตำบลท่าแร่นะครับ แถวๆข้างหน้าเราก็จะมี มหาวิทยาลัยเกษตรด้วยนะครับข้างหน้านะครับมหาวิทยาลัยเกษตร จังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะผ่านไปนะครับผ่านไป เนี่ยครับ ทางเข้าไปอีก สาม จุดห้า กิโลเมตรนะครับสาม สามกิโลเมตรครึ่งนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลเชียงเครือนะครับอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับสำหรับ มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ สกลนครนะครับ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับ มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินทางไป ต่อไปนะครับต่อไปก็จะไปเข้าเขตของ ท่าแร่นะครับ บ้านท่าแร่นะครับ ของ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับชุมชนท่าแร่ ก็ตั้งอยู่ ริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีทางเลี้ยวไป อำเภอนาว่านะครับอำเภอศรีสงครามไปทางนี้นะครับด้านซ้ายมือ ไปออก อำเภอ อากาศอำนวยไปออกอำเภอเซกาก็ได้นะครับไปทาง ด้านซ้ายนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆเดินทางตรงไปนะครับตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสอง หรือว่าถนนนิตโยนะครับ ก็มุ่งหน้าไปชมบรรยากาศไปนะครับบริเวณนี้ก็คือ ข้างหน้านะครับด้านหน้านะครับเป็น ชุมชนท่าแร่นะครับ ก็จะผ่านชุมชนท่าแร่ ของจังหวัดสกลนครนะครับ ผมขอเล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนท่าแร่ให้ฟังนะครับ บริเวณที่เป็นบ้านท่าแร่ในปัจจุบันนะครับแต่เดิม ก็เป็นป่าโปร่ง มีต้นไม้ใหญ่น้อยก็อยู่ ตามลักษณะป่าไม้เขตร้อนชื้นทั่วๆไปนะครับ ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านท่าแร่นะครับติดกับหนองหาน หรือว่าหนองหานหลวงนะครับซึ่งเป็นหนองหานแหล่งน้ำธรรมชาติ ทะเลสาบหนองหานนะครับของจังหวัดสกลนคร ซึ่งก่อนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็ยังไม่มีประตูน้ำกั้นระหว่างหนองหาน หรือว่ายังไม่มี ผนังกั้นน้ำใดๆนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ริมฝั่งหนองหานก็ จะอยู่ลึกเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าน้ำลดน้อยลงห่างกันกับ หมู่บ้านประมาณสามกิโลเมตรนะครับ แต่ถ้า ฤดูฝนน้ำขึ้นมาก็จะอยู่ติดติดหมู่บ้านท่าแร่นะครับริมฝั่งหนองหาน สภาพที่ เป็นป่าอยู่ใกล้น้ำนะครับก็จึงมีสัตว์ป่า มากมายนะครับพวกอาหารการกินพวกสัตว์ป่า ต่างๆชุกชุมนะครับมีปลา มีสัตว์ป่า นะครับนับว่าเป็นพื้นที่ที่ มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับของบริเวณ ริมฝั่งหนองหานบริเวณนี้นะครับ การตั้งชุมชนครั้งแรกนะครับที่บ้านท่าแร่เป็นชุมชนชาวคริสตังนะครับ เป็นชาวคริสต์นะครับที่มาอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งอพยพมาจากตัวเมืองสกลนครนะครับก็ย้ายมาจากในเมืองนะครับชาวคริสต์นะครับนับถือศาสนาคริสต์นะครับ ซึ่งเป็นทั้งชาวยวนและชาวไทยย้อนะครับ ชาวไทยย้อนะครับ อพยพออกมาจากในตัวเมืองนะครับเป็นชาวยวนกับไทยย้อนะครับ ซึ่งก็นับถือศาสนาคริสต์นะครับ ซึ่งก็ไม่พอใจการกีดกันการนับถือศาสนาคริสต์ โรมันคาทอลิกนะครับก็คือแต่ก่อนนะครับ ก่อนกีดกันใครนับถือศาสนา คริสต์ก็อาจจะได้รับการ กีดกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ กลุ่มผู้ปกครองเมืองสกลนครในสมัยนั้นนะครับก็ไม่ ค่อยพอใจเท่าไรประมาณนี้นะครับใครที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับในสมัยนั้น คือในสมัยรัชกาลที่ห้า ทั้งนี้นะครับด้วยเหตุที่กลุ่มผู้นับถือศาสนาคริสต์ตังนะครับจะมีการ ปฏิบัติพิธีกรรม ทางศาสนาแตกต่างแตกต่างกันไป จากศาสนาพุทธนะครับก็คือ การนับถือศาสนาประเพณีต่างๆนะครับประเพณี การเกิดแก่เก็บตายก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จึงเป็นที่มาของ การไม่ชอบพอกันประมาณนี้นะครับ การทำพิธี รับศีลล้างบาปพวกนี้นะครับที่มีศาสนาคริสต์ได้ทำนะครับ โดยบาทหลวงเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ประกอบกับในช่วงนั้น ราชสำนักที่กรุงเทพต้องการให้ บ้านเมืองบำรุงพุทธศาสนา มิให้มีการทำลายพุทธศาสนานะครับและก็ถือเป็น นโยบายหลักของเจ้าเมืองด้วยนะครับ กลุ่มชาวยวนคริสตัง จึงถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมพศสองพัน สี่ร้อยยี่สิบสี่ได้มีคณะบาทหลวงออกเดินทางจากกรุงเทพเข้าสู่ภาคอีสาน เพื่อเยี่ยมเยียนกลุ่มชาวคริสต์นะครับตามเมืองชนบทต่างๆเช่นโคราชขอนแก่น กาฬสินธุ์กมลาไสยร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี สกลนครและก็นครพนม เมื่อคณะของบาทหลวงซึ่งประกอบด้วยบาทหลวงเกโกและ ครูทันนะครับชาวยวนนะครับครูทัน มาถึงเมืองสกลนคร ทราบปัญหาดังกล่าว จึงวางแผนย้ายกลุ่มชาวยวน และสถานที่เผยแพร่ศาสนาไปอยู่แห่งใหม่ โดย ต่อแพไม้ไผ่ขนาดใหญ่นะครับบรรทุกผู้คน และเครื่องใช้จำเป็นขึ้นแพไม้ไผ่ อธิษฐานเทวดา มีคาเอลนะครับ ให้พบแผ่นดินที่เหมาะสมแก่การเผยแพร่คริสตศาสนา กระแสลมได้พัดใบเรือนะครับซึ่งทำจากผ้ากั้นลม ไปถึงชายฝั่งอีกแห่งหนึ่งของหนองหาน พื้นที่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยดินลูกรังที่เรียกว่าหินแห่นะครับจึงพากันตั้ง ชุมชนใหม่ขึ้นและเรียกว่าท่าแห่นะครับและต่อมา ใช้เป็นท่าแร่นะครับในปัจจุบันก็คือภาษาอีสานถ้าว่าแห่นะครับก็จะเป็นแร่นะครับ เนี่ยครับประวัติความเป็นมานะครับก็คือ ชาวคริสต์นะครับโดยเป็นชาวยวนและก็ชาวไทยย้อนะครับแต่เดิมก็อยู่ในจังหวัดสกลนคร ก็ได้อพยพต่อแพมา ตามหนองหานหลวงนี่แหละครับล่องมาที่หนองหานหลวงนะครับ ลมก็ได้พัดพามาอยู่ฝั่งทางนี้นะครับก็เลยมาตั้ง อยู่ที่บ้านท่าแห่นะครับต่อมาจึง เรียกว่า บ้านท่าแร่นะครับนี่แหละประวัติความเป็นมาของ ท่าแร่นะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์นะครับเจริญนะครับ ออกจากบริเวณชุมชนท่าแร่มาก็เข้าเขตของ อำเภอโพนนาแก้วนะครับอำเภอโพนนาแก้วของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ เดินทางผ่านนะครับเพราะว่าอำเภอโพนนาแก้ว อยู่ ด้านขวามือนะครับลึกเข้าไปอีกประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ ผ่านอำเภอโพนนาแก้วไปฝั่งโน้นก็จะไป อำเภอปะปากนะครับผ่านไปอำเภอนาแกไปออกอำเภอท่าท่าอุเทนและก็ไปออก อำเภอธาตุพนมไปทางโน้นนะครับด้านขวามือนะครับถ้าเข้าไป ในตัวอำเภอโพนนาแก้วนะครับ เนี่ยครับผมก็พาเพื่อนๆเดินทางนะครับข้างหน้าก็เป็นอำเภอกุสุมานนะครับเขตพื้นที่อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดสกลนครนะครับ ผ่านจากอำเภอกุสุมานไปก็จะเป็นเขตอำเภอเมือง นครพนมนะครับก็พาเพื่อนๆเดินทางนะครับสำหรับภายใน ตัวอำเภอกุสุมานนะครับผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้ต่างหากนะครับเดินทางผ่านไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองนะครับ ก่อนผมก็จะพาไปเริ่ม เดินทางออกจาก ตัวอำเภอกุสุมานไปฝั่งโน้นนะครับไปฝั่ง นครพนมนะครับข้ามกุสุมานไปเพราะว่า ช่วงอำเภอกุสุมานผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เป็นคลิปของอำเภอกุสุมานนะครับจังหวัดสกลนคร ก็พาเพื่อนๆเดินทางนะครับมุ่งหน้าไป จังหวัดนครพนมนะครับ ด้านหน้าก็จะผ่านสนามบิน หรือว่าท่าอากาศยาน นครพนมนะครับก็ถือว่าเป็น เส้นทางที่มีการคมนาคมสะดวกนะครับมีสนามบินสองสนามนะครับจากนครพนมถึงสกลนคร แล้วก็เลยไปอีกถึงจังหวัดอุดรก็จะมีอีกสนามบินหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นทางหลวงแผ่นดิน เอเชียด้วยนะครับทางหลวงเอเชียสาย เอ เอช สิบห้า ด้วยนะครับจึงเป็นการคมนาคม ที่สะดวกนะครับสำหรับทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองสองที่กำลังเดินทางอยู่นี่นะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดนครพนมนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ สะดวกสบายนะครับ ถนนหนทางเส้นนี้นะครับ พี่น้องจากสปป.ลาว ก็เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ มาข้ามที่ สะพานมิตรภาพนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ ติดต่อกันระหว่างจังหวัดนครพนมกับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ ส่วนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นสะพาน ที่เชื่อมต่อที่จังหวัดหนองคายกับนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ส่วน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง ก็อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ต่อกับแขวง สุวรรณเขตหรือว่าแขวงสวรรณเขตของสปป.ลาว ส่วนแห่งที่สามก็นครพนมกับแขวงคำม่วน ส่วนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ ก็อยู่ที่โน่นนะครับ ภาคเหนือของไทย จังหวัดเชียงราย ติดต่อกับแขวงบ่อแก้วนะครับ ข้ามจากเชียงรายไปแขวงบ่อแก้ว ส่วน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าก็ เป็นโครงการนะครับ เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดบึงกาฬกับ แขวงบริคำไซนะครับ ตรงบริเวณ เมืองปากซันนะครับ และก็มีโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีเชื่อมกับแขวงสาละวันนะครับ และก็โครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่เจ็ด คือที่จังหวัดเลยเชื่อมกับแขวงเวียงจันทร์นะครับ และก็โครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่แปด เชื่อมจังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงจำปาสักนะครับ ก็เป็นโครงการไว้ก่อนนะครับ จาก แห่งที่ห้าถึงแห่งที่แปดนะครับ ส่วนแห่งที่ห้าจากบึงกาฬไปข้ามไป ไปเมืองปากซันแขวงบริคำไซกำลังก่อสร้างอยู่นะครับกำลังก่อสร้างอีกไม่นานก็คงจะเสร็จนะครับ ก็จะสามารถ เดินทางเข้าออกได้นะครับ ทางรถยนต์เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ ที่ เป็นรูปเป็นร่างกำลังสร้างนะครับ แห่งที่ห้ากำลังจะเสร็จนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆเดินทางมาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเข้าเขต ตัวเมืองนครพนมไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เจริญนะครับ จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่ หลังๆก็จะมีนักท่องเที่ยวมากัน เยอะนะครับ มากันเยอะสถานที่ท่องเที่ยวก็ มากมายนะครับ ตามแม่น้ำโขงนะครับ อากาศก็ดีนะครับ มีที่พัก โรงแรมต่างๆ สะอาดสะอ้านนะครับ มีหลายที่นะครับ มีการ นักท่องเที่ยวนะครับก็จะมานิยมกันมานะครับ ที่นครพนมกันมากนะครับก็เนื่องจาก การคมนาคมก็สะดวกด้วยนะครับตามเส้นทางเส้นนี้นะครับและก็มี สนามบินนะครับ ต่อไปก็จะมีทางรถไฟนะครับทางรถไฟความเร็วสูงมาจากนั่นนะครับแยกจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ยาวมาถึงสุดสายที่จังหวัดนครพนมนะครับสำหรับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวไปชมบรรยากาศหลายๆแห่งหลายๆที่ ตรงใดที่น่าสนใจก็จะ เอามาให้ท่าน เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าเก็บไว้ดูนะครับเปรียบเทียบเวลานานเข้านานเข้านะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ